สวัสดีครับเดี๋ยวในวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมที่ติดตามช่อง Net Station นะครับ Channel วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนั้นมาดู เราเรียกว่าปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ต่อตรงนะครับต่อตรงไม่มีแบตเตอรี่นะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ขนาด400 วัตต์410 วัตต์นะครับส่วนปั๊มหอยโข่งก็อยู่ที่ราวๆอยู่ที่ 1,500 วัตต์นะครับแต่ ตอนนี้ก็กำลังทำงานอยู่นะครับนะอันนี้เราต่อตรงกันเลยนะครับเมื่อเราต่อตรงเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเห็นนะครับอันนี้เป็นการ ใช้งานจริงเลยนะครับแต่ถามว่ามันแรงไหมนะตอนนี้ก็ตอบได้นะครับก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับ แผงด้วยนะครับถ้าเกิดแผงเนี่ยรับพลังงานแสงอาทิตย์ได้ดี มันก็สามารถที่จะมาดูดน้ำจากสระเนี่ยนะครับเนี่ยจากสระเนี่ยนะครับขึ้นไปใช้งานได้เร็วขึ้นนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะอยู่ที่ปั๊มหอยโข่งอยู่ที่ 1,500 วัตต์นะครับ 1,500 วัตต์ นะฮะเดี๋ยวไปดูนะอันนี้ก็เป็นน้ำ ไหล นะครับน้ำที่มันไหลออกมาจากท่อสายยางนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่า วิธีการต่อนั้นต่ออย่างไรนะครับอันนี้ดูของจริงกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะมี เบรกเกอร์อยู่หนึ่งตัวนะครับนี่ เอาไว้สับสวิตช์นะครับเอาไว้สับสวิตช์ นะครับตัวนี้ถ้าเกิดเราลงปุ๊บอันนี้คือปิดนะครับส่วนอันนี้คือ เปิด นะครับเครื่องก็จะทำงาน นะครับอันนี้ก็วิธีการต่อตรงนี้นะครับก็ต่อธรรมดาโดยทั่วไปนะครับเนี่ยนะบวกไปบวกลบไปลบนะครับ อันนี้ก็ ต่อเข้ากับปั๊มน้ำทันทีเลย นะครับต่อเข้ากับปั๊มน้ำทันที นะฮะก็ต่อจากแผงนี่ครับลง จากแผงมานะครับจากแผงลงมานะฮะต่ออันนี้ก็คือต่อจาก สายตรงนี้นะครับสายเข้ามาปุ๊บสายดำสายแดงเข้ามาที่ตัวเบรกเกอร์นะครับตัวเบรกเกอร์ นะฮะตัวเบรกเกอร์ อันนี้เบรกเกอร์จะอยู่ที่15 แอมป์นะครับเบรกเกอร์จะอยู่ที่15 แอมป์จะใช้เบรกเกอร์15 แอมป์ต่อจากนั้นก็ใช้สายเนี่ยนะครับต่อจากตัวเบรกเกอร์นะครับยาวลงมานะครับไปสู่ที่ ตัว มอเตอร์ตัวนี้ทันทีเลยนะครับเนี่ย นะฮะตัวที่ สูบน้ำทันทีเลยนะครับอันนี้เผื่อใครจะนำไปใช้นะครับก็สามารถนำไปใช้ได้ทันทีเลย นะฮะอันนี้ก็จะเป็น เครื่องสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เครื่องสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับอันนี้นะครับถ้าเกิดใครอยากจะนำไปใช้อยากจะลองไปทำดูที่บ้านก็สามารถนำไป ใช้ได้นะครับตัวนี้นะฮะ อันนี้ก็จะมีท่อนะครับท่อแข็ง หนึ่งเส้นนะครับที่ต้องดูดขึ้นมาจากสระ นะครับ นะขึ้นมาจากสระแล้วก็ท่อสายยางนะครับท่อสายยางที่เป็นผ้าเนี่ยนะครับอันนี้เราจะไปปลายทางเราจะไปตรงไหนเราก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ อีกอันนึงนะครับเห็นอยู่ไกลๆอยู่นู่นไงอันนี้ก็คือเป็นกังหันลมพลังงานแสงอาทิตย์เหมือนกัน นะครับอันนี้ก็จะ ใช้งานอยู่นะครับใช้งานอยู่ได้ดีทีเดียวเป็นการต่อตรงนะครับต่อตรงใช้พลังงานแสงอาทิตย์เมื่อหมดพลังงานแสงเมื่อหมดแสงแดดปุ๊บมันก็จะไม่หมุนนะครับแต่ถ้าหากว่ามีแสงแดดอยู่มันก็จะหมุน ไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นะเพราะฉะนั้นแล้วเราสามารถที่จะนำมาใช้ใน พื้นที่เกษตรกรรมหรือสามารถนำไปสูบน้ำเข้าบ่อเข้านาของเราได้นะครับอันนี้ก็เป็นการตอบแบบง่ายๆนะครับเกี่ยวกับปั๊มน้ำ นะครับ โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์นั่นเองนะครับโอเคนะครับเผื่อใครสนใจยังไงก็สามารถไปลองทำดูกันได้นะครับสวัสดีครับ